เหนย์โห สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูการ์ดงานแต่งของคนฮ่องกงกันค่ะ เอาตัวอย่างมาให้ดูกันว่าคนฮ่องกงเขามีไอเดียการ์ดงานแต่งยังไงบ้าง จะเหมือนหรือแตกต่างจากไทยยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาอ่ะจะให้อ่าซองแทนของชำร่วยด้วยนะคะ เป็นซองแบบนี้คู่กันใส่เข้ามานะคะ ข้างในจะเป็นเงินสิบดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ ประมาณนี้น่ารักมากเลยนี่นะคะ อันนี้จะออกแนวแบบฮ่องกงฮ่องกงหน่อยน่ารักมากอ๋อมีดึงได้ด้วยดีไซน์เก๋มากเลย แบบนี้นะคะ เออ น่ารักมากเลย เห็นไหมเวลาดึงก็จะมาหาเจ้าเจ้าสาว เออ อันนี้น่ารักนะคะไอ้ยาน่ารักน่ารักส่วนอันนี้ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นหมูสองตัวนะ แล้วก็เป็นรูปใบเด็กนะ น่ารักจังเลยนะคะ ส่วนอันนี้ข้างในก็จะเรียบๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็จำไม่ได้นี้มานะคะ จะเป็น gift voucher ของไอศครีมนะคะห้าสิบดอลลาร์อันนี้ยังไม่หมดยังไม่ยังไม่ expire นะยังไม่หมดอายุนะคะ ใช้ได้อยู่นะคะ มาดูของคนนี้ ของอันนี้นะคะ เปิดมาก็จะมีอันนี้ อันนี้ของแทนคำขอบคุณนะคะ ก็จะเป็น gift voucher ข้างในนะคะ แล้วก็ดิ้งๆอันนี้น่ารักดี ก็จะประมาณนี้นะประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นซองนี้นะคะก็เหมือนของของไทยเนาะของไทยก็จะมีแบบที่อยู่มีที่อยู่ของโรงแรมบอกประมาณนี้ค่ะ ส่วนการ์ดแทนคำขอบคุณการ์ดซองเล็กๆนะคะแบบนี้นะคะ คือมีให้ทุกซองเลยนะคะ ถ้าไทยเราก็เป็นของชำร่วยเนาะ ถ้าเป็นของฮ่องกงก็จะเป็นอันนี้แนบเข้าไปด้วยตอนให้การ์ดเลยนะคะอันนี้ของคนนี้ก็จะเป็นชื่อแฟนนะคะ อ่าของคนนี้เห็นไหมเดี๋ยวเขาให้การ์ดมา ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย มี gift voucher อ่าไอศครีมแบบนี้เลย ยังไม่หมดอยู่เนาะเมื่อกี้นะ แล้วก็มีข้างในเป็นแบบนี้เห็นไหมสิบดอลลาร์ให้คำขอบคุณนะคะ อันสุดท้ายสีม่วงนะคะก็ชื่อแฟน เปิดเข้ามาก็เอ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักตั้งแต่การ์ดแล้วเนาะดูสิน่ารักจังเลยดีไซน์เก๋ๆนะคะ อันนี้ก็จะบอกเวลาอะไรเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่อยู่เนาะ ที่อยู่ของโรงแรม แล้วก็เป็น gift voucher เหมือนกันเห็นไหม เป็นคำขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการ์ดของคนฮ่องกงนะคะ เอามาให้ดูแค่นี้นะ บ๊ายบาย 好啦，下次再見，拜拜。